อุทยานแห่งชาติภูลังกา ไม่ได้มีแค่ถ้ำนาคานะคะ วันนี้เลี่ยงไปอีกทาง มุ่งไปหาน้ำตกตาดวิมานทิพย์ น้ำตกชั้นเจ็ดสูงมาก ไหลลงมาสู่แผ่นผาที่ถูกเรียกว่าบ่อชุบตัว เดินลงมาที่ชั้นหก เป็นน้ำตกที่สวยสุดๆ ตอนแรกกะเดินไล่เรียงไปถึงชั้นสอง แต่ฝนตก เป็นอันว่าพอกันแค่นี้ อย่าลืมมาเที่ยวชมน้ำตกตาดวิมานทิพย์นะคะ ช่วงฝนชุกน้ำตกสวยมาก ฤดูอื่นไม่มีน้ำค่ะ อุทยานแห่งชาติภูลังกา น้ำตกตาดวิมานทิพย์ จังหวัดบึงกาฬ